ถ้ายังไม่พัฒนานะ หลวงตาว่ากูก็ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ กูก็ไม่เอาด้วย มันต้องช่วย ช่วยด้วยหัวใจ อย่าไปพูดถึงเรื่องนั่นเลย อ่ะ อันนี้ขนาดบ้านมันนะ ขนาดบ้านของตัวเอง ตัวเองพึ่งพาอาศัยอะนะ ต่างคนนะ มันยังขี้เกียจอะ มันคิดว่า โอ้ย ไม่เป็นไรหรอกนะ สิ้นเดือนมาก็รับเงินนะ วันหนึ่งถ้ากูนะ กูคัดนะ กูจะบอกให้ ถ้าใครแบบนั้นไม่พัฒนาตัวเอง กูก็ไม่เอาไว้อะนะ กูจะบอกให้ เพราะเราสร้างเพื่อพัฒนาคน สร้างคนสร้างงาน ลงทุนไปเนี่ย เพื่อสร้างคนสร้างงาน เพราะฉะนั้นมันไม่พัฒนา หลวงตาเขาไม่อยาก ถ้าทำแล้วทำด้วยใจอ่ะ ทำด้วยศรัทธา นี่มันไม่ศรัทธาอะไรเลย ศรัทธาตัวมันคนเดียว ศรัทธากิเลสไง ยิ่งจะทำให้ตัวเองจิตใจเสื่อมลง ท้อแท้ หยิบอะไรก็ไม่อยากขึ้นแล้ว ใจมันท้อ ใจมันเสื่อมไง มันต้องสู้ มันต้องศรัทธา มันต้องสร้างหัวใจตัวเองขึ้นมา แล้วมึงจะอยู่ยังไง เมื่อมึงหวังพึ่งแต่คนอื่น มึงต้องพึ่งตนให้ได้ เรียนรู้ อ่ะ ใครก็ตามมันต้องเรียนรู้ ไม่ใช่ไปแบมือขอหวังพึ่งจากคนอื่นนะ มึงจะอยู่ยังไงต่อไป กูฝึกคนเนี่ย ฝึกให้แกร่ง ไม่ใช่ฝึกให้อ่อนแอ จิตใจต้องเข้มแข็ง พระพุทธเจ้าเราเนี่ย ศาสนาของเราไม่ใช่ศาสนาคนขี้ขลาดนะ เป็นศาสนาของผู้มีใจที่ศรัทธาเด็ดเดี่ยวนะ อาจหาญโดยศีล เห็นไหม ไม่ต้องกลัว พูดความจริง ยอมตายเพราะศีลเนี่ย เอาสิ ยอมตาย คุณงามความดีตายในคุณงามความดี ตายในศีลในธรรมนี่ เอาเลยนะ ดีกว่าตายให้กิเลสมันสุมหัวอยู่นะ เกิดมาตายเล่นๆ ตายเสียโอกาส เกิดมาเป็นมนุษย์ อย่าพากันสนุกสนานนะ อย่าลืมนะเนี่ย ค่าน้ำมันรถเนี่ย เดือนหนึ่งเท่าไหร่ ค่าซ่อมรถเท่าไหร่ ฮะ ไม่ใช่มาเพลิน เออระเหยเลยลมเนี่ย ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นต้องพัฒนานะ พัฒนาตัวเองอะนะ พัฒนาอยู่เนี่ย มาวัดเนี่ย บ่อน้ำพระอินทร์ เพื่อมาพัฒนาจิตใจตัวเอง ไม่ทำมาให้ตัวเองเสื่อมลง ต่ำตมลงนะ งั้นก็เสียเวลา